รุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีหญิง สาม กิโลเมตร ยกมือนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว
กราบขอบคุณท่านอาจารย์นายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศอาจารย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ได้เป็นผู้มอบโล่รางวัลทุกรุ่นในระยะทางหกกิโลเมตรแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์นายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษครับที่ได้มอบโล่รางวัล และ ในลำดับต่อไปจะเป็นระยะทาง สามกิโลเมตรทั้งหมดนะครับ กราบเรียนเชิญท่าน นายอำเภอกันทรารม ท่านชัยยงเมธาสุรวิทย์บนเวทีเพื่อเป็นผู้มอบโล่รางวัลให้กับ นักกีฬาวิ่งในระยะทางสามกิโลเมตร ลำดับจากนี้ไปเป็นรุ่น ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีหญิงครับ พร้อมแล้วบนเวทีนะครับทั้งห้าท่านที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ สำหรับระยะทาง หก กิโลเมตร เรายังมอบรางวัลไม่หมดนะคะ เพราะว่าท่านยังไม่พร้อมนะคะ เราต้องการให้ท่านครบทุกรายการก่อนนะคะ ถึงจะมอบนะคะ ยังไม่ยังไม่หมดนะคะ ในส่วนของระยะทาง หก กิโลเมตรนะคะ
เอาละครับระยะทางสามกิโลเมตรรุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีหญิงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ลำดับจากนี้ไปจะเป็นการมอบรางวัล กันทรารม Run for Health สองพันยี่สิบ ระยะทางสามกิโลเมตรรุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ คุณนันทยาสุวงศ์วรรณการประปาส่วนภูมิภาคอุบลราชธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม นางสาวสุรภาพรแพงศรี สังกัดชมรมบุญหลายสายเลน อำนาจเจริญ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวจารวี บัวหอมจากจังหวัดศรีสะเกษ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คุณอิศิราพันธ์ตามศรี จังหวัดศรีสะเกษสังกัดทีมชมรมกาด และรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ นางสาว พานิชาเติมสมบัติบวรจังหวัดศรีสะเกษ เรียนเชิญท่าน ชัยยงเมธาสุรวิทย์นายอำเภอกันทรารมเป็นผู้มอบโล่รางวัลครับ รุ่นต่อไปนะครับ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีหญิงเตรียมตัวนะครับนางสาวอนุรักษ์ผาวันดีนางดาวเรืองหมุนสิงห์นางสาวบุราณีนามเนียม นางสาววิไลนุชชัยรัตน์นางสาวกันชิตาอิมรัตน์ ครับ ครับก็เป็นความสุขจากการได้ออกกำลังกายขณะนี้เวลา อีกสิบห้านาทีจะแปดนาฬิกาเราคาดการณ์ว่าจะเสร็จสิ้นลงที่เวลาแปดนาฬิกาแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับก็ตามสถานการณ์วันนี้อากาศดีๆครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เอาละครับบันทึกภาพเป็นที่ระลึก เมื่อเสร็จสับจากการมอบโล่รางวัลแล้วในรุ่น ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีหญิงระยะทางสามกิโลเมตร เอาละครับก็ไปบันทึกภาพตามมุมต่างๆได้ตามอัธยาศัย ต่อไปครับ จะเป็นการประกาศโล่รางวัล รับรางวัลกันทรารม Run for Health สองพันยี่สิบ รุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีหญิง
ยินดีด้วยครับ น่าเหรอ อ่าไปไปถ่ายรูปกัน สวยไหม ดูครับดูดูดูพรีเมียมนะดูพรีเมียมครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบโล่รางวัล
เรามารีวิวช่วยกัน
กันทรารม Run for Health สองพันยี่สิบระยะทาง
พี่ฟางกลับยังไง
สาม กิโลเมตร รุ่น สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีหญิง
ยัง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ได้แก่นางสาวอนุรักษ์ผาวันดีจากจังหวัดอุบลราชธานี
ยังไม่ออกจากงานเลย โทรให้คนมารับแล้วอ่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นางดาวเรือง